จ้า
เราล่ะ
ยัง
เบิ่งเบิ่งดูครับนี่
มาพี่มาพี่เขาสิหายเขาสิหายมาพี่เรื่องไอ้น่ะสิหายน้ำหัวบ่
โอ้โหกูบ่จัก
เขาก็น่า
น้ำเงินอยู่หันน่ะ
ก็ซีเมนนั่นแหละจังว่าข้างทาง
โอ้เขาอันเขาบอกเขาปิดว่าไว้
ทอดแต่
หัวแตก
กูนี่แหละซับเตียงน้ำ
แกงทำไม
แกงหน่อไม้อร่อยมากมากๆนะคะ
จ้า
มาดื่มด้วยกันมาเร็ว
มาทานด้วยกัน
มาดื่มปฏิบัติ
มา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 กินแต่แกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องพี่น้องมากินแกงหน่อไม้
กินแบบลูกทุ่งลูกทุ่งเนาะ
มื้อนี้งานเลี้ยงเลี้ยงแบบ แบบอาหารพื้นบ้านเนี่ยบ่มีอาหารพื้นในได้นี่
บ่มีต้มเอียนติ
อืมบ่มีต้มเอียน
มันเป็นต้นที่สูง
อยากกินลาบอยากกินหยังอยู่บ่หามลาบ
บ่บ่
เอาเนาะเอาเดี๋ยวยายสิยายสิเผาอันนี้ให้เบิ่งได้บัดนี้
เฮ้ยมันมาบังเลนฟ้ามาเนาะเอามันเอาไปปลูก
เอาปั้นเดียวปั้นเดียว
เอ้าไม่อยู่บอกกันถึงข้างหลังอ่ะ
นี่นะ
เดี๋ยวปั้นเดียว
อายุ
เมื่อบ้านคุณละ
อันเพิ่นเป๊กมากหรอวัน
ที่เหลือบ่
เด็กไปออกแต่ว่าบ่ไปใส่บาตรเป็นหยังบ่ไปไปใส่บาตรเพิ่นอีลอยอีเละไปได้แค่เพิ่นไปเข้า
สายสอง
บ่จังหยังมากมันดันก็ก็บอกบีมเลยกินแล้วหลงหน้าหลงหลังหยังกันมาสั่งข้างหลัง
เที่ยงกันแบบยัง
ย่าจะปิ้งมันให้กินนี่กินไหมปิ้งมันเนี่ยย่าปิ้งมันให้กิน ปิ้งมันแก้วมันแก้วของเขา
แต่ตายยาเลยมีแต่หัวแม่งๆข่อยหลุดบ่ได้พ่อสองหัว
มันม่วง
มันม่วงบ่
อืม
ไม่บอกมันแม่
ค่ะแต่อยู่ที่เก่า
เอาผ้าขวดตั้งแต่เดือนก่อนผมไปเห็นบอกเขาบอกอัน
คือบอกกลัว
มาหันหน่อยก็อีหน้ามันขวดไปขาย อันพอยังโพดมันแพงไว้ให้มันหัวใหญ่
โอ้ยมันซ้ำนี่ล่ะ
มันมันแม่งเบิดบ่
ถึงถึงเวลาก็ขวดโลด
มันแม่งแล้ว สองเดือน
มันเน่าเบิดอืมเมื่อว่าแต่สองเดือนที่มันสิสี่เดือนเขาแห้งอ่ะ
แล้วไปหนาเอาไหม
ตั้งต้นไม้บ่
ตั้งต้นไม้
เอ้า
พอตั้งนี้
โตคนอนุยับ
อืม
คือโลค่าแต่เอาค่ะ
ทางใดก็ได้ ให้
กินกับหมูบ่ได้ได้บิดกัน
ทางใดก็ได้
โอ้บ่ได้
แต่ว่าอย่าให้คนนั้นคือเกิดเรื่องมันจะขีดให้ไป
อันนี้บอก
ไปทางใดก็ได้
อืมแล้วมากินได้หรอล่ะกินไม่ได้แล้วมันเผ็ด
ว้ายนางด่ามันดีตลาด
อืม
มาบ่ได้จะค
แล้วเจ้าของ
อืม
คนจะก็ต้องกด
กินมันม่วง
ให้กดขางสิลง
ำพอ ตำอยู่บ่หมองมือ
แล้วปิดบ้านไว้แค่นี้มันไม่เสีย รวน เอาอีกบอกแกงทำไมตักเอาที่หลังยังมาหลายนึงเด้
แล้วสิเดี๋ยว
เอามาเอามาเอาตักเอา
เอาไปอัน เอาไปอ้ายเรื่อยๆจังหน่อย
แล้วบอกกินดอก
บ่กินบ่ บ่แล้วจะว่าตำ
ไอ้บ้านผู้ชายกินแกงมาใหม่
คอยละ
ก็ผู้ชายเด้อ
โอ้จะมาใส่ได้ใส่ของดีแน่นอนบัด หยอกไอ้ตะกี้
ปื๊ด บ่แล้วดอกเมียงเพิ่นตัว
แม่มาหน้ามาเนี่ย หาแล้วบ่เนี่ย
เออเดี๋ยวบีของมา
มีด้วยล่ะมี
เอาไปอีกแล้ว
มาให้หลายเลย
อันเด มาเลย
หอยมันเกิดไปวะ
นัดไม่ยังกินอยู่
เออไปไป
เออเรากินแล้วล่ะ
ข่าวขาดข้ามเว้ย
พอดีบีมเขากินย่
ไม่ไปเอาแก้วไปแก้วขวดจะไหวนะ
ไปไหม
อันหนักกว่ามัน
ำมาบี
มาแม่บิมมากิน
เอาแก้ว
เมื่อหนุ่ม
มานั่งนี่มานั่งนี่
ได้จะไม่ไงบ่ล่ะ
ไปที่ล่ะแก้วแก้วอย่าจกว่ะ
บีมมานั่งนี่ลูกมานั่งนี่มา
ได้ร้อยสามสิบบ่ล่ะลูก
เดี๋ยวร้อยสาม
เขาให้
ของคนของคนบ่มีเออจังมาเอา
ไผล่ะ
เอามาเอาก็เอาอีก
ไอ้นั่น เดี๋ยว
น้ำบิม
เอา
มาซื้อน้ำบ้านไผ
ได้เสื่อม
ลูกเนี่ย นี่จะไปกินตังค์เงี้ยเบิด
เอามา
เด้อพี่น้องกินตำแบบกินอันแกงมาใหม่แซ่บแซ่บ
บ่แซ่บดอกย่อย
แกงมาใหม่
แม่บอก
เป็นอย่าง
ไปไปไปเมื่ออยู่เมื่อลูกไป
นี้
แม่หวาน อ้าวนั่นสิเมื่อยังได้สิบ่ฟ้าลงมา
ถ้าหน่อไม้บ้านเฮามันจะเป็นลำๆนิดหน่อยนะ
นะมากินอยู่
เอากินลูกกิน
เอามา
มาถามกินหน่อยตักไว้ให้ได้กินแม่นบ่
อืมย่ำเออย่ำแซ่บๆพี่น้อง
มากินนะ
ได้กินตัวสองมาเอาเลย
มามานั่ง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 
เก็บบ่มี
ปิดบ้านไว้อยู่บ่ล่ะลูก
อืม เขาปลา
หึ ลืม
เดี๋ยวรักษาไว้
อร่อยอร่อย
อืม
กินข้าวปลาแซ่บ
เก็บอยู่
พวกกี่เรามันนั่นมันพันปีบ่ เอากินเลย
กินมาบ่
โอ้เก่งมาก <laughs> อะไรอะไรเปรี้ยว
เอาขึ้นมา
โอ้มะนาวมันก็เปรี้ยวแล้วเว้ยมันก็สมมันละ
ข้าวเหนียวติดมือ นี่เขาจะเอิ้นข้าวเหนียว
เอาบีมเขาว่องคุณมาบีม
หันหลังใส่กินบ่กิน
แต่ชอบขายใส่เลย
เอา
ราคาเมื่อไหร่บอก จะซื้อมาจากตลาด
อ๋อเก็บเอาอยู่ต้นเบิดแล้ว
น้ำแข็งใส่นี่ลูก
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยวก็ไปเก็บเอาอยู่ต้นอยู่ต้นขาบ้านใหญ่ไว้
เก็บยาเขาเก็บเขานี้
นี่มันมาผิดเลยหน่อย
น้ำน้ำน้อย
เออมากก็มาจับมาหุ้งกิน
เอาโคกให้
โอ้ เอาโคกไหมลูกโคกโคก
ไปมันน่ะ
มันมันต่ำอยู่แล้ว
เอาลูกบีมก็กินเขา
ถ้าแบบต้อมมากกินผ้าเลยมันไม่มีเมื่อโหลดตัวขี่มอเตอร์ไซค์เมื่อสิ
เขามองต่ำมันนี่
เนี่ย
มึงเลยท่านมึง
มึงค่ะ
ไม่ทันหรอก
คือคือว่าไอ้เรื่องคือว่าของเราแต่
มันหลาย
อืม มันจะมีอยู่อันนึงพันละ
ครูพี่บีตรวจเอา นะ ครูบอกเปล่า ครูตรวจเปล่า ตรวจพี่บี ตรวจพี่บี